พี่ๆเป็นไหมครับ เรียน basic แล้วรู้แล้วว่าตีกราฟยังไงครับ แต่ไม่รู้จะเทรดที่ไหนนะครับ คลิปนี้มีคำตอบครับ อันดับแรกเลยครับ เราเข้ามาที่ Google ก่อนนะแล้วพิมพ์ MT5 นะครับ MT5 หรือ MT5 นะครับ มันย่อมาจาก MetaTrader 5 นะครับ แล้วก็เราก็เลือกที่เว็บ www metatrader5.com ตรงนี้ เพื่อที่จะเข้าไปโหลดแพลตฟอร์มการเทรดนั่นเอง ซึ่ง MT5 จริงๆ แล้วเนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่ทั่วโลกใช้เทรดกันเลยครับ ถ้าเป็นแอปอื่นเนี่ยที่น่าเชื่อถือได้ก็จะเป็น cTrader ที่ใช้เทรดได้ ส่วน MetaTrader 5 ก็เป็นตัวหนึ่งที่น่าเชื่อถือได้ ที่เหลือนอกนั้น อาจจะไม่น่าเชื่อถือสักเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นเช็คแอปพลิเคชันที่เทรดดีๆนะครับ สิ่งแรกที่เราเข้ามาหน้านี้ครับ เราจะเห็นแล้วครับว่ามีดาวน์โหลด MetaTrader 5 for Windows นะครับ for Windows ส่วนเว็บ Terminal นี่ก็คือเทรดบนเว็บไซต์นะครับ อันนี้ก็จะไม่ได้โหลดลงเครื่อง ส่วนตัวเนี่ยจะโหลดลงเครื่องนะ แล้วเขาจะโหลดให้เลยครับปึ๊บอย่างนี้ แล้วทีนี้เข้าไปที่คำว่ากดที่เขาเรียกว่า user เนาะไปที่คำว่าดาวน์โหลดนะครับ แล้วจะเป็นไฟล์ที่เป็นแบบว่าเหมือนไฟล์ install ลงนะครับแอปพลิเคชันเนาะอันนี้ก็ลงให้เรียบร้อยนะครับ ลงให้เสร็จแล้วเรียบร้อยเนาะก็ลองกดคลิกเข้าไปดูครับ ก็จะมีแบบว่าขึ้นหน้าตาแบบนี้ เราก็สามารถที่จะกด next แล้วก็ลงใส่เครื่องเราได้เลยนะครับ แต่ส่วนตัวผมลงไปแล้วนะครับ ผมขอไม่ลงเพิ่มนะครับ ทีนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าเดสก์ท็อปครับ ทีนี้เขาจะเรียกได้ว่าขึ้นเป็นแอปพลิเคชันนี้ เราก็ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ ทีนี้หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ครับ ขึ้นมาก็จะไม่ได้มีกราฟ ไม่ได้ล็อกอินอะไรเลยนะครับ แล้วทีนี้พี่ๆเทรดโบรกเกอร์ไหน เราก็เอาเลขพอร์ตที่เปิดไว้ในโบรกเกอร์ครับ มาเชื่อมกับที่นี่นะครับ ยกตัวอย่างผมขออนุญาตลองเปิด demo ให้ก่อนละกันคลิกขวานะครับ ตรงด้านซ้ายนี้ Navigator คลิกขวาที่ Account นะครับ เปิด Open ปุ๊บ ทีนี้เราจะเลือกโบรกเกอร์ครับ ใช้วิธีการเดียวกันไม่ว่าจะเป็นพอร์ตจริงหรือพอร์ต demo นะครับผมส่วนตัวเปิด Connect ครับปุ๊บลองเปิด Connect ดู นะครับ Open a demo account to trade นะครับ อันนี้คือเปิดพอร์ต demo เนาะ ส่วนถ้าพี่ๆจะเชื่อมพอร์ตจริงก็มาคลิกที่ connect with an existing trade account นะครับ ตรงนี้ แล้วเราก็เลือกเซิร์ฟเวอร์ที่ตัวโบรกเกอร์กำหนดไว้ และเราก็ใส่เลขพอร์ตเข้าไปทั้ง 2 อันนี้ครับ ทั้ง login แล้วก็ password ที่เขาให้เลขพอร์ตมานะครับ ส่วนตัวเดี๋ยวลองเปิด demo ให้ก่อน คลิกไปปุ๊บอาจจะเป็นพวกประเทศ อีเมล ชื่อนะครับ วันเดือนปีเกิด เบอร์โทรนะครับ อะไรเงี้ย ใส่ให้ครบนะครับ แล้วก็อันนี้เซิร์ฟเวอร์ demo อยู่แล้วนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น Standard Account เราก็เลือกยอดเงิน Deposit ที่เราจะเอาเข้าไปในพอร์ต demo ของเราอย่างเช่น 3,000 เหรียญ เลือก Leverage อันนี้มากสุดคือ 1 ต่อ 500 ครับ แล้วก็เลือก Agree นะครับ แล้วก็ next แล้วเขาก็จะ create port demo ให้กับเรา ส่วน port demo ก็จะเป็นรหัสตัวนี้ครับ แล้วก็ password แล้วก็ investor password ตรงนี้นะครับ ก็จะโชว์หมดเลย เราจะสามารถที่จะ copy แล้วก็ไปเชื่อมกับโทรศัพท์อีกทีก็ได้นะครับ ตรงนี้ อ่ะ finish ครับ อันนี้เป็นการสาธิตว่าวิธีการใช้ใช้ยังไงนะ อ่ะ ทีนี้เราก็จะได้พอร์ต demo มา 1 พอร์ตครับ เอาไว้ลองเทรด ตรงนี้คือ balance หรือเงินทุนของเราที่เราเปิดไปเมื่อกี้ก็คือ 3,000 เหรียญถูกต้องไหมครับ สามารถเช็คยังไงอ่ะ account ตรงนี้ account connect demo เห็นไหมครับ แล้วก็จะเป็นชื่อของเราแล้วก็เลขพอร์ตของเรานะครับ ตรงนี้ ส่วนด้านบนตรงนี้จะเป็นพวกproduct ต่างๆ ที่เราจะเทรดนะครับ ตอนแรกอาจจะไม่เรียงแบบนี้ เราก็ไปที่ตรงนี้ครับ show symbol list นะครับ หรือใช้กดคีย์ลัดก็ได้ก็คือ Ctrl U เนาะ กดตรงนี้ครับ ทีนี้มันจะมี Product ต่างๆ ที่โบรกเกอร์ให้เรามาเทรด อาจจะเป็น Stock หรือจะเป็นคริปโตอะไรก็แล้วแต่ได้หมดเลยนะครับ อยู่ที่โบรกเกอร์ว่าจะให้เราเทรดไหนนะครับ ตรงนี้ผมจะเลือกอันนี้ก่อน ผมจะให้มันไม่โชว์ก่อน และทีนี้ผมจะบอกว่าจะทำยังไงให้มันโชว์ใน playlist ด้านซ้ายตรงนี้นะครับ เช่นสมมติว่าผมจะเลือก foreign exchange market ตรงนี้นะครับ จะเป็นคู่นะครับ คู่ minor ไหม หรือคู่ exotic คู่ major หรือคู่ nordic ครับยกตัวอย่างเช่นผมจะเรียกสักหนึ่งคู่นะครับ ผมจะเลือกติ๊กมาตรงนี้แล้วก็จะเลือกสักหนึ่งคู่นะครับ อยากให้เรา อยากให้มันโชว์ออเดอร์อันไหน อยากให้มันโชว์คู่อันไหนก็สามารถที่จะดับเบิลคลิกตรงนี้ได้นะครับ เขาจะอยู่ใน playlist ของเรา ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ ตรงนี้ก็จะขึ้นใน playlist ของเราทางด้านซ้ายนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะว่าจะเทรดอันไหน ถ้าเทรดอันไหนบ่อยๆ ก็เลือกไว้นะครับ เลือกไว้ จะได้ไม่ต้องเปิดเข้ามาในนี้นะครับ ทีนี้เราจะดูกราฟของ Product นั้นๆ ได้ยังไง เราก็แค่มาที่ playlist ด้านซ้ายและกด 1 ทีครับ และก็กดค้างลากเขาเข้ามาในกราฟณปัจจุบันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น Canada JPY Time Frame M5 นาทีนะครับ ตรงนี้เช็คได้ยังไง นี่ตรงนี้เลยครับ Canada JPY M5 นะครับ Time Frame เนาะ อันนี้ก็คือเราก็รู้แล้วว่าเรียก playlist ยังไงนะครับ ทีนี้ Time Frame เนี่ยเราจะให้มันอยู่ตรงนี้ได้ยังไง จริงๆ พวกแถบเมนูสามารถเลื่อนได้เลยนะครับ กดคลิกค้างแล้วก็เลื่อนเขานะครับ จะมีพวกไข่ปลาอยู่ตรงนี้นะครับ เราคลิกค้างตรงนี้แล้วก็เลื่อนตำแหน่งที่เราต้องการได้เลย ผมเลื่อนไว้ตรงนี้นะครับ ทีนี้เราจะเลือกพวกนี้ได้ยังไงให้เรียกว่าเรียงแบบนี้ เราจะไม่ต้องแบบเข้าไปในที่แบบว่าพวก insert หรืออย่างนี้เนาะนะครับ พวก chart object เนี่ย time frame นะครับ ตรงนี้นะครับ จริงๆ แล้วมัน follow ไว้อยู่แล้วนะครับ สามารถที่จะกดที่แผงเครื่องมือได้เลย เช่นสมมุติว่าผมจะเปลี่ยนกราฟนี้ก็คลิกตรงกราฟตรงนี้1ทีนะครับ แล้วก็ไปเลือก time frame ก็จะเปลี่ยน time frame ให้ แต่ทีนี้ถ้ามีหลายหลายออเดอร์ ถ้าเราอยากเปิดหลายๆหน้าต่าง แล้วก็กดตรงนี้ครับ ลากออกมา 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 แล้วมันทับซ้อนอย่างเงี้ย เราจะให้มันจัดหน้าต่างให้ยังไง เราก็กดไปที่ตรงนี้ครับ จะมีตรงนี้นะครับ กดไป1ทีปุ๊บเขาจะจัดหน้าต่างให้นะครับทีนี้ถ้ารู้สึกว่า grid เนี่ยมันแบบว่าเกะกะนะครับ เราคลิกขวาตรงที่กราฟของตัวนั้นๆ1ทีนะครับ เราก็คลิกคำว่า grid ครับ ก็คือการเอา grid ออกเนาะและถ้าอยากให้กราฟเนี่ยมันแบบขยับไปด้านขวา เราคลิกกราฟใดกราฟหนึ่งนะครับ เห็นไหมมันจะโชว์สีฟ้าๆอยู่นะครับ คลิกกราฟใดกราฟหนึ่งแล้วมาเลือกตรงนี้ครับ Shift and of the chart from right border นะครับ ปึ๊บตรงนี้ก็จะ ชิดมาด้านขวา และถ้าอยากซูมเอาออกอ่ะแล้วกดที่แว่นขยายลบตรงนี้ครับ เราก็จะเห็นภาพที่กว้างมากขึ้น นั่นเองนะครับ สามารถที่จะทำได้ทุกอันเลยนะ แบบนี้ครับ ทีนี้เราก็จะสามารถที่จะโฟกัส product ที่เราเทรดประจำอยู่ได้นะครับ โดยไม่ต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ถ้าผมทองล่ะ ผมก็ลากทองมาใส่ปุ๊บ ตรงนี้ก็ได้เหมือนกัน นะครับ แต่ทีนี้ใน MT5 เราจะออกออเดอร์ยังไงเราจะออกออเดอร์ยังไงเอามาดูกัน สามารถที่จะออกออเดอร์ได้ 2 รูปแบบ นะครับ แบบเร็วๆก็คือ เช่นสมมติว่าผมกดคลิกขวาเนี่ยมาที่คำว่า one click trading ปุ๊บ ตรงนี้นะครับ จะโชว์หน้าต่างของแต่ละ Product นะครับ แบบนี้ แต่ผมแนะนำว่าพอ กดแล้วหรือเทรดแล้วให้กดปิดไว้ เดี๋ยวมือจะลั่นเอาไม่ใช่อะไร เราก็ใส่หลอตเข้าไปเลยครับ ตรงนี้ 0.02 ก็ได้ เป็น 0.1 ก็ได้ 0.1 หลอตนะครับ ทีนี้เราก็สามารถที่จะกด buy กด sell ได้เลยนะครับยกตัวอย่างเช่นอันนี้ลองกด buy ดูนะครับ buy ปุ๊บ ทีนี้มันจะขึ้นคำว่า one click trading นะครับ เราก็เลือก I accept โอเค ทีนี้เราจะกดได้แล้วครับ ปุ๊บนะเห็นไหม เรากดรัวๆได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ แบบนี้ นะครับ แล้วก็ปิดไป วิธีปิดก็คือกลับมาคลิกที่เดิมครับ คลิกขวาแล้วก็ one click trading เนาะ มาปิดหน้าต่างของเขานะครับ แบบนี้ ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นเลยคือ การเทรดของเราหรือประวัติการเทรดของเราก็จะมาอยู่ใน playlist ด้านล่างนะครับ ตรงนี้ 3,000 เหรียญ อันนี้เป็น equity margin free margin แล้วก็ margin level นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ทองคำนะครับ ขึ้นไปแล้วเนาะ แล้วถ้าเราจะปิดออเดอร์ทำยังไง ก็จะสามารถที่จะมาตรงนี้ได้ครับ กดคลิกตรงนี้ 1 2 กดคลิกกากบาทนะครับ 3 4 ก็จะเป็นการปิดออเดอร์แล้วเรียบร้อยนะครับ โอ้โห แต่ถ้าสมมติว่าเราจะดูพวกค่าอื่นๆล่ะ พวกเช่นค่า swap ค่าอะไรพวกนี้ เพราะมันไม่ได้โชว์ใช่ไหมครับ ของแต่ละออเดอร์ เราสามารถที่จะกดคลิกขวาตรงแถบตรงนี้นะครับ พวก TPSL กดคลิกขวาครับปึ๊บหนึ่งที แล้วคลิกแล้วก็เลื่อนมาตรงนี้ครับ จะมีคำว่า swap หรือ market value หรือ change percent หรือ margin number หรือ comment นะครับไปที่ swap ปึ๊บ อันนี้นะครับ เวลาออกออเดอร์อะไรเนี่ย ก็จะมีค่า swap ถ้าถือข้ามคืน ตัวเลข swap ก็จะขึ้นครับ ผมลอง buy ดูนะ เห็นไหมครับ เทรดในคอมมันง่ายนะ เทรดในคอมมันง่าย แล้วก็ปิดได้ไวครับผมปิดพวกการออกออเดอร์ก่อน one click trading ออกก่อนนะครับ แบบนี้มีประวัติอยู่นะครับ เนาะเนี่ยเห็นไหมครับ ราคาที่เข้า ถ้าเราจะตั้ง TPSL เราทำไง เราคลิกมาตรงนี้ครับ คลิกหนึ่งที แล้วก็ดับเบิลคลิกปึ๊บ ทีนี้เขาจะมีให้มี panel ขึ้นมา ก็จะมีตั้ง stop loss ที่ราคาเท่าไหร่ take profit ที่ราคาเท่าไหร่ หรือจะใส่ point ไปเลย 500 point นะครับ เขาจะคำนวณมาให้ 1,000 point นะครับ แล้วก็กด modify ตัวกราฟเองก็จะเนี่ยขึ้นเส้น TPSL ให้แล้วเรียบร้อยนะครับ แค่นี้ก็เป็นการตั้ง TPSL เรียบร้อย แต่เราก็สามารถที่จะตั้ง TPSL โดยการที่ลากเส้น SL ขึ้นไปเองก็ได้ฟื้นแบบนี้นะครับ หรือลากลงเองก็ได้นะครับ แต่ยังลากขึ้นไม่ได้เพราะว่าอะไรครับ กราฟยังไม่ได้ไปฟ้านั่นเอง ก็เลยยังลากขึ้นไม่ได้เหนือออเดอร์นะครับ จะต้องไปฟ้าก่อนแต่ตั้ง SL ได้ไหมครับ เลื่อนได้ตามใจชอบเลยครับ ได้ทุกออเดอร์นะ ได้ทุกออเดอร์ แต่ถ้าออเดอร์มันทับซ้อนกันมันอาจจะแบบว่า อาจจะตั้งไม่ได้ครอบคลุมนะครับ เราอาจจะต้อง Copy ใน Panel ตรงนี้เอา ก็ใช้วิธีเดิมครับ ก๊อปราคาตรงนี้ไปวางของตัวอื่นที่ยังไม่ได้ตั้ง TPSL นะครับ ก็คือโดยการที่อาจจะใช้เป็นครอบคลุมกดคลิกค้างแล้วก็ครอบคลุมนะครับ แล้วก็ Ctrl C หรือใครจะคลิกขวาก็ได้ Copy นะครับ แล้วก็ไปวาง ดับเบิลคลิก Take Profit แล้วก็ไปวางราคาครับ ก็ Paste ลงไปนะครับ อันนี้ตั้งไปแล้วมันก็เลยจะ modify ไม่ได้นะครับ อันนี้คือวิธีการตั้ง TP SL ของ order ที่เราเทรดอยู่ใน MT5 บนคอมนะครับ แล้วทีนี้ถ้าผมจะตั้ง pending order ทำยังไงขออนุญาตขยายกราฟทองคำมา เช่นสมมติว่าผมจะตั้ง Order Sell Limit ผมจะคลิกขวาด้านบนครับปึ๊บตรงนี้จะมีคำว่า Sell Limit ให้อยู่ หรือไปที่คำว่า Trading ก็ได้ครับ จะมี Sell Limit นะครับ แล้วก็ Buy Stop อยู่ก็เป็นได้เหมือนกันตั้งได้เหมือนกัน Buy Stop ตรงนี้นะครับ และแต่ทีนี้ตัวคำสั่งก็จะแยกจากออเดอร์ที่เปิด now ไปด้วย ตรงนี้นะครับผมลบออก ทีนี้ถ้าเราอยากที่จะตั้งพวกออเดอร์คำสั่งที่แปลกๆหน่อย เช่น buy stop limit อันเนี้ยเราก็มาที่ trading ครับ แล้วก็ไปที่คำว่า new order แล้วจะมีคำว่า try ตรงนี้นะครับ try ปึ๊บ เลือกไปที่ pending order นะครับ แล้วจะมี try อีกอันหนึ่งก็คือ เราสามารถเลือกได้เลยครับ buy limit sell limit buy stop sell stop buy stop limit sell stop limit นะครับ เราก็เลือกในเรื่องของ volume ที่จะเข้าก็คือ lot size นั่นเอง price นี่ก็คือตั้งออเดอร์ที่ราคาเท่าไหร่ buy โทษทีครับ TP กับ SL เท่าไหร่นะครับ expansion นี้ไม่ต้องยุ่งนะ อันนี้ไม่ต้องยุ่งแบบเขานะครับ อันนี้ก็คือ GTC นี่ก็คือออกออเดอร์เนาะ ออกออเดอร์ไปนะครับ ส่วนคอมเมนต์อันนี้ก็จะเอาไว้สามารถที่จะ follow ได้ว่า เช่นสมมติว่ามีคนเทรดหลายคนในพอร์ตนี้ เราก็สามารถที่จะตั้งออเดอร์ เช่นโจนะครับ ตั้งที่ราคาอันนี้เป็น buy limit เนาะ 4036 แล้วกันนะครับ TP SL ผมยังไม่ตั้งนะ เป็นตัวอย่างปุ๊บ ก็ตั้งเรียบร้อยครับ แต่ยังไม่เห็นคอมเมนต์ เราสามารถที่จะคลิกขวาตรงนี้ที่ panel นี้ แล้วมาเลือกเปิดคำว่าคอมเมนต์ครับปุ๊บ นี่เห็นไหมครับ ก็จะมีชื่อเกิดขึ้น หรือเราคอมเมนต์อะไรหรือบันทึกอะไรไว้ ก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้ในเรื่องของการใช้ MT5 นะครับ จริงๆแล้วสามารถตีกราฟบนนี้ได้เหมือนกันครับ นี่ก็คือสามารถที่จะเลือกคำสั่งพวกนี้มาตีกราฟได้หมดเลยนะครับ แล้ววิธีการเรียก indicator ทำไงนะครับ ไปที่คำว่า insert นะครับ ซ้ายบนไปที่คำว่า indicator ก็จะมี indicator บางตัวที่ MetaTrader 5 ให้มานะครับ อาจจะไม่ได้ครบมากเนาะนะครับ ก็ลองเลือกดูนะครับว่าใช้ตัวไหนเป็นหลัก แต่โดยส่วนตัวผมวิเคราะห์กราฟบน TradingView และมาเทรดในคอมพิวเตอร์นะครับ ก็จะง่ายไม่ต้องมาตีกราฟบนนี้ ไม่ต้องวางแผนบนนี้นะครับ แล้วก็ indicator ก็ไม่ได้เรียกบนนี้เหมือนกันนะครับ โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นครับ คลิปนี้ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่ๆมือใหม่ ที่เพิ่งเข้ามาในตลาดเลยนะครับ ยังไงก็ถ้ายังไม่มีพอร์ตนะครับ ลองเปิด demo ลองกดดู ได้ให้เข้าใจคำสั่งก่อนว่า ตลาดนี้มันเทรดยังไง นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ